มีโอกาสแตกนะ โอ้โห แล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพันแล้วอะโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่แล้วอะตอนนี้พัวดูดิ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับ Milkmuai อีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้กลับมากับสวิตโบนันซ่านะ วันนี้มากับเกม Barn Festival เออ นะคะ อ่ะ หน้าตาลักษณะเกมก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้ามาดูหน้าเกมกันเลยดีกว่า นะคะ อันนี้เคยลอง test ไปแล้วรอบนึง เออ ลองเข้าไปทัวร์มาแล้วรอบนึงนะคะ ก็เลยพกเครดิตมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนละกัน นะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ดูคร่าวๆกันก่อนละกัน ส่วนมากก็ไม่เน้นอ่านหรอก เน้นเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอซื้อฟีเจอร์ละกันไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เอาเศษเล่นก่อน สองไม้แรกเดี๋ยวเราจ่ายให้เขาก่อนละกันไม่เป็นไร นะ มา โอเค สามสปิน อารมณ์ก็จะคล้ายๆ อ่า อะไรนะ เกมอะไรนะ โจร ไอ ไอโจรใช่ไหม ไอเอ้ย เต้าโจร นั่นแหละ ก็จะประมาณนั้นแหละนะคะ ถ้าเราได้พวกแบบนี้เห็นไหม มันก็จะแบบเก็บตัวคูณทั้งหมดเลย สะสมตัวคูณทั้งหมดเลย ถ้าได้ขวานก็จะคือปลดล็อกซ้ายขวานะคะ ที่โดนปิดไว้ นะ เออ ไปศึกษามาแล้วไงรอบนึงก็เลยแบบ แต่เกมเนี้ย ถ้าใครจะฟาร์มเงินนะ Milkmuai แนะนำเกมนี้เลยนะ เป็นที่ฟาร์มเงินได้ดีมากเพื่อนๆ เราซื้อแต่ละรอบอะคือจะไม่เสียเลยนะ เดี๋ยวดูแบบนี้ ก็จะคือถ้ามันตกมาหนึ่งช่องใช่ไหม สปินเราก็จะรีไปอยู่ที่สามเหมือนเดิม เฮ้ ซื้อไป อ่ะ อ่ะ ที่พูดไปเมื่อกี้ขอคืนคำละกัน บอกว่าเป็นที่ฟาร์มเงินนะ มันก็จะมีแค่บางไม้แหละที่เราจะแบบได้แบบได้เกือบเท่าทุนหรือแบบเท่าที่เราซื้อไปแบบเนี้ย นะคะ อ่ะ รอบที่สองขอที่หนึ่งร้อยหกสิบละกัน นะคะ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ หน้าตาเกมเนาะ แต่ว่าเห็นคนเขาเล่นเยอะตรงที่แบบเวลาเราได้ อ่า สกินทองใช่ไหม ตามล่าสกินทองอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นไอตัวเพชรอะ เดี๋ยวนะ มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ รอบเนี้ย แต่ว่า มันจะเป็นตัวเพชรหลายๆสีอะเพื่อนๆ ก็คือถ้ามันลงทีหนึ่งเนี่ย มันจะคูณแทบทุกรอบเลย ไม่ว่าสามสปินที่เหลือเราจะลงเท่าไหร่ก็คือเขาอะจะคูณให้ทุกรอบเลย มันได้เปรียบตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าได้ ถ้าได้บัวแบบเนี้ย บัวสีเงินมาแบบนี้ก็คือ จะคูณแค่หนึ่งรอบตอนที่มันตกนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า บัวรดน้ำสีทองเมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะคูณทุกรอบตอนที่มันตกมาเลยนะ น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าเคยได้รอบหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ ห้าสิบหก นะคะ เซนเซ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะ ถือว่ารอบนี้ได้กำไรนะ เราซื้อไป หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม อ่ะ ได้กำไรมา สิบเก้า บาท โอ้ย น่ารักน่าชังเหลือเกิน นะคะ เดี๋ยวขอไปที่ โดดเลยเหรอ ไกลไปหรือเปล่า อ่ะ สองพันสี่แล้วกัน อ่ะ สองพัน สองพันพอ เล่นไม่เยอะ เล่นไม่เยอะ กันเดี่ยวไว้ก่อน กลัวหมด มา สกินทองเพื่อนๆเห็นแวบๆไหม เมื่อกี้ที่มันเขียนว่า อ่า อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะ แต่ถ้ามันลงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะประมาณไหนเนาะ โอ้ย ไม่ได้เลยเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย ซื้อไป สองพัน จ่ายมา สองร้อยแปดสิบ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ซื้อไป พันสอง ถ้ารอบนี้ก็คือหมดก็คือหมดนั่นแหละนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เงียบๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหมดแล้วเนี่ย หมดตัวแล้วเนี่ยวันเนี้ย ทุน สามพันน่ะ จะได้อะไรออกไปหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าขวานมาก็คือปลดล็อกซ้ายขวานะคะ แต่ว่าถ้าพั่วมาก็คือสะสมตัวคูณทั้งหมดที่อยู่ในกราฟ จะมาหรือเปล่า อ่า ยังลงอยู่ นี่ เรายังมีหวังอยู่นะคะ มันก็จะรีสปินไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ไง เห็นไหม ถ้าพั่วมาแบบนี้มันสะสมตัวคูณหน้ากราฟแบบนี้นะคะ หน้ากราฟแบบนี้เลย เหลืออีกสองพันวนาเหอะ ตอนนี้อะไรก็ได้ ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรนะ บัวรดน้ำสีทองเลยเนาะ ถ้ามันตกลงมาเดี๋ยวอาจจะ เอ้ย นี่ไง เห็นไหม มันจะเพิ่มทีละสอง เออ น่าจะใช่ หรือเปล่า อืม ยังได้อยู่ โห เกือบไปแล้วเมื่อกี้ นึกว่าจะหมดละ นี่ไง เห็นไหม ถ้าพวกตกลงมาแบบนี้ เห็นไหม มันสะสมตัวคูณหุ้ยเยอะนะ สองร้อยสิบหกแล้วอ่ะ รอบเนี้ย รอบนี้ สองร้อยสิบหก แล้วน่ะ โอ้โห อย่านะ หนึ่งสปินสุดท้าย โอ้โห อาจจะ อืม หมดหวังจริงๆด้วย แต่เซนเซเราก็ยังเก็บมาได้อยู่นะคะ อย่างน้อยก็ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง เนาะ ก็ถือว่ายังต่อลมหายใจได้อีกสักรอบหรือสองรอบนะคะ อ่ะไป อ่า เดี๋ยวขออนุญาตลดเบ็ดก่อนละกัน หนึ่งขอหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน ถ้าเวลาเราซื้อหนักๆทำไมเขาไม่ค่อยจะให้หรืออะไรไม่รู้ค่าย พี พี เนี่ย หลายเกมแล้วนะ ตั้งแต่สวิตช์มารู้สึกว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงนะ เราต้องหนีจากสวิตช์ชั่วคราว เออ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะ ได้ขวานมาปลดล็อก ถือว่าดีนะ ได้ขวานมาปลดปลดล็อกนะคะ แบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ย คือยังไม่เห็น skin ทองเลย เอิง collab มาแบบนี้ก็สะสมตัวคูณหน้ากราฟแบบนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะ มันก็ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งนะ เออ unlock อีกรอบหนึ่งเนี่ย มีโอกาสละ ซื้อไปหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห แล้วพอซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบนี้มีโอกาสที่จะตกเยอะมาก ถ้าให้เทียบกับที่เราซื้อ สองพัน ไปเมื่อกี้นะ รู้สึกว่าอัตรารอบนี้น่าจะเยอะกว่าไอ้รอบ สองพัน ด้วยซ้ำ ซื้อไป สองพัน จ่ายมา สองร้อย โอ้โห น่าเกลียดมาก อืม แล้วดูดิ ยังมีโอกาส เอ้ย โอ้โห ลงรัวๆเลยว่ะ แต่คูณห้าสิบหกอยู่ อืม นี่ไง collab มาแบบนี้ก็จะคือเก็บตัวคูณไปนะคะ หน้ากราฟแบบนี้ ปึ๊บ เหลืออีกสอง อืม ไม่มาว่ะไหลฟรีเลยเพื่อนๆ รอบนี้ขอให้ลงอีกหนึ่ง อือหือ เสียดาย นะคะ แต่เซนเซเราก็ยังเก็บมาได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะ ซื้อไปหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะคะ ไป เดี๋ยวซื้อไปหนึ่งร้อยหกสิบแล้วกันรอบนี้ไป ไม่ ไม่อยากเล่นเยอะไง เดี๋ยวตอนนี้คือถ้าเรารู้สึกเสียแบบนี้ต้อง save ทุนตัวเองนิดนึงแล้วแหละ ถ้า ถ้ารอบนี้คือเกลือก็ไม่เอาอะไรแล้วนะ ก็พักกันแค่นี้ก่อนละกันไว้มาค่อยมาแก้มือกับมันใหม่แล้วกันเนาะ เฮ้ยเพื่อนๆนี่ไง นี่ไง นี่ไง ไอตัวนี้ไง ที่มันคือ skin ทองแบบเนี้ย เห็นไหม มันจะ มันจะคูณทุกรอบ ทุกรอบที่เราได้ แบบนี้ โอ้โห เราคูณสองมาอีก โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าแล้วนะ นี่แหละ ทีเด็ดของเขา ทีเด็ดของ Barn Festival นะ เพื่อนๆนะ นี่ เรามีทุนน้อยเราก็ เราก็สามารถเล่นได้นะ ดูดิ เราคูณยี่สิบแล้วด้วย อืม unlock ไปสวย โอ้โห และจ่ายที่เดิมพันหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะ เราซื้อไปหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะ โอ้โห เสียดาย เสียดายแบบเสียดายมากๆนะคะ เดี๋ยวดูนะ อืม นี่ไง list ของมันนะคะ ก็คือคูณทุกรอบที่เราได้ช่องแบบนี้เห็นไหม โอ้โห แล้วคูณเยอะด้วยดู เนี่ยเห็นไหม มันจะคูณไปแบบนี้ทุกรอบ แล้วพั่วอยู่ที่สองร้อยแปด เออ ห้าร้อยแปดสิบสองแล้วด้วย พั่วเรานะคะ ตอนนี้คูณอยู่ที่หนึ่งห้าร้อยแปดสิบสองแล้วด้วย มีโอกาสแตกนะ โอ้โห แล้ว อืม หนึ่งพัน หนึ่งพันแล้วอะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่แล้วอะ ตอนนี้พั่วดูดิ โอ้ เสียดาย ทำไมไม้สองพันไม่มาแบบนี้ แล้วก็คูณให้ทุกรอบนะ เหลืออีกหนึ่ง อ่ะ ขออีกนิดนึง อืม สวย โอ้ แล้วดู หมูเสียดายจัดเลยอะ เมื่อกี้ไม้สองพันเราไม่มานะ แต่เรามาไม้ร้อยหกสิบ โอ้โห จะร้องไห้จริงๆ โอ้ บุญมีแต่กำบังจริงๆเลยรอบเนี้ย Milkmuai โอ้โห อืม ดูดิ แล้วดูมันคูณ ทุกรอบเลย โอ้โห โอ้โห เซนเซนะ รอบนี้เก็บมาที่ สามพันยี่สิบห้า เพื่อนๆลองคิดดูดิ ถ้าเราซื้อไม้ สองพัน เมื่อกี้ เรา เราได้ขนาดเนี้ย คือมันต้องแตกเท่าไหร่อ่ะ อันนี้แค่หนึ่งร้อยหกสิบ แตกมา สามพัน แล้วถ้าซื้อเยอะกว่านี้ไม่แตกเยอะกว่านี้เลยเหรอ โอ้โห โคตรเสียดาย แล้วคือซื้อ สองพัน ไหมเมื่อกี้คือแบบ โอ้ โอเค ถ้าวันนี้เนี่ยสกินทองเขามาแล้วเนี่ย วันนี้น่าจะไม่มาแล้วแหละ เราต้องพักก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ สัก สองสามวันเราค่อยกลับมาเกมนี้กันใหม่นะ แต่คลิปหน้าจะกลับมากับเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ